วิธีลดน้ำหนักที่ดีที่สุดง่ายมากเลยค่ะ วิธีที่ดีที่สุดคือ IF หมอหญิงยัง confirm นั่งยันยืนยันจากประสบการณ์ที่ทำมาทั้งหมด ทั้งทำกับตัวเองและก็ทำกับคนไข้ของตัวเอง IF คือการที่ร่างกายเราไม่ได้รับพลังงานอะไรใด ๆ เข้าไปในร่างกายเลย 16 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นวิธีธรรมชาติอยู่แล้วนะทุกคนก็คือไม่กินดึกไม่กินกลางคืน ขอนับรวมกันประมาณ 16 ชั่วโมง กินได้เฉพาะน้ำเปล่าหรือน้ำที่ไม่มีพลังงาน มันจะทำให้ร่างกายของเราสลายไขมันออกมาเองแบบกลไกธรรมชาติ แล้วมันทำง่ายทำง่ายมาก เพราะมันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ที่แท้จริงของมนุษย์เรา และอันที่สองคือมันจะทำให้การอักเสบในร่างกายเราลดลง มันจะทำให้การแสดงออกของยีนทางพันธุกรรมของเราเป็นการแสดงออกทางชะลอวัย นั่นแปลว่าอะไร ในอนาคตการสะสมไขมันจะน้อยลง เพราะร่างกายอักเสบน้อยลง การ burn จะมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ไขมันสลาย แต่มันไปช่วยกลไกของการสลายไขมันทั้งหมด เพราะมันไปอยู่ที่ระดับยีนหรือ DNA เพราะฉะนั้น confirm IF คือวิธีที่ดีที่สุดค่ะ